ที่แท้เขาก็รอคอยแม่นางผู้นี้อยู่นี่เอง เช่นนั้นข้าคงไม่มีโอกาสแล้วสินะ ข้าใส่ชุดนี้แล้วดูแปลกไหม
ไม่ เจ้าดูดีมากเลย
จริงเหรอ แล้วทำไมทุกคนถึงได้มองข้าแบบนั้นล่ะ
เดี๋ยวพวกเขาก็จะหยุดมองเองนั่นแหละ
เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะ ตอนนี้ข้าอยากจะซื้อชุดที่นางใส่จังเลย มันดูธรรมดาธรรมดาเมื่อใส่กับตัวเอง แต่ว่ากับนางมันกลับดูดีสุดๆไปเลย
นี่เป็นสิ่งเดียวที่เจ้าต้องการจะซื้อหรือไม่ ข้าเห็นว่าเจ้าก็ชอบอย่างอื่นด้วยเหมือนกันนี่
ของพวกนั้นมันดูฉูดฉาดมากเกินไป และไม่ใช่แนวของข้าเลย อันนี้ดูสง่างาม ข้าก็เลยลองใส่ดู
ข้าเห็นด้วย
ท่านจะรับแค่4 อันเท่านั้นใช่หรือไม่ เรายังมีแบบอื่นๆให้เลือกอีกด้วย ท่านอยากจะลองด้วยหรือไม่ ทำไมถึงได้เปิดโปงฉันได้ล่ะเนี่ย
นางไม่ได้บอกว่านางต้องการแค่ตัวที่นางใส่อยู่หรอกเหรอ
ใช่ ขอบคุณนะ ข้าซื้อ
ไปดูเครื่องดนตรีวิเศษกันก่อนเถอะนะ นี่ก็ใกล้จะสายแล้ว ดังนั้นเรารีบกันหน่อยเถอะ
ได้แน่นอน รีบกันเถอะ นอกหออีหลวน ทำไมถึงได้รู้สึกเหมือนว่าเขาพยายามอย่างมากที่จะไม่หัวเราะนะ หลิงซิงเซียว ข้ารู้แล้ว เจ้ากำลังหัวเราะเยาะข้าสินะ น้อยแน่เจ้านี่มันจริงๆเลยนะ ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้นะ